สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะบิ๊กก็มีโอกาสมาส่งมอบรถนะคะ นิสสันนาวาร่านะคะ Black Edition ตัวนี้เลยปี 2019 รถสวยมากนะคะ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์นะคะ เจ้าของคนใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หนูถามนิดนึงค่ะ พี่มาจากที่ไหนคะ
อ๋อมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับผม
โอ้มาจากโคราชเลยนะคะ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะพี่
ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทนะครับผม
พนักงานบริษัทนะคะ พี่มีเครดิตผ่อนอะไรไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยครับผม
ไม่มีเครดิตนะคะ รายได้รวมต่อเดือนประมาณเท่าไหร่คะพี่
ประมาณ19,000ครับผม
19,000 บาทนะคะ วันนี้ออกรถใช้เงินออกรถไหมคะพี่
อ๋อไม่ได้ใช้เงินสักบาทแล้วครับผม
ได้โปรโมชั่นด้วยส่วนลด 20,000 บาทใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวถามนิดนึงนะคะ มีความมั่นใจยังไงคะมาออกรถที่โชว์รูมของเรา
ก็คือผมติดตามทางเพจ Facebook นะครับมาตั้งนานแล้วครับก็เลยว่าจะแวะเข้ามาตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่มีโอกาสมาสักที
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็พอดีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพอดีว่างหยุดงานครับก็เลยลองแวะเข้ามาดู ครับ
อืม ค่ะ
ทีแรกก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับก็เลยมาดูด้วยตัวเอง
ค่ะ
ก็ได้คำตอบว่าก็โอเคครับจริงๆครับพนักงานก็คุยดี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ไม่มีเครดิตนะ อยากจะมาออกรถนะคะ ไม่ต้องใช้เงินแล้วก็ได้ส่วนลดดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ หาพี่เขาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ฝากเบอร์ไว้นิดนึงค่ะพี่
ครับผมเบอร์โทรผม094นะครับ9739071นะครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบิ๊กกับพี่เขาต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ